สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะมื้อนี้นะคะ อากาศดีเครื่องมือค่ะ ก็เลยพากันมาเที่ยวป่านะคะ มาบ่อตกปลาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ อันนี้เป็นร่องรอยของน้ำท่วมนะคะ ที่ว่าน้ำท่วมหนักเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะน้ำเขาจะล้นมาถึงฝั่งนี่เลยนะคะ เรากะช่วงเนี้ย2-3 มื้อเนี่ยฝนก็ยังตกอีกอยู่นะคะแล้วก็เฮ็ดให้น้ำใน แม่น้ำสายเนี่ยก็คือแบบว่าขุ่นนะคะ แล้วเขาจะไหลลงไปร่วมแม่น้ำใหญ่นะคะ ที่เขาถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งมื้อน้ำท่วมเนาะเนี่ยค่ะ เขาจะไหลลงไปประมาณนี้นะคะ มื้อนี้แดดดีเครื่องมือนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ จะมีฝนตกมีพายุเนาะ ซึ่ง มื้อนี้ลุงนะคะเพิ่นโทรมาชวนเนาะ พากันมาบ่อตกปลานะคะ มาตกปลานะคะ ที่นี่ก็เลยเขาก็เลยพากันแวะไปรับยานะคะก็มาก็มีป้าสะใภ้แล้วก็มีลุงนะคะ แล้วก็มียานะแล้วก็ครอบครัวเขา3 คนนะคะ เดี๋ยวพากันมาบ่อตกปลาค่ะมื้อนี้ อันนี้ที่ใครยังบ่ทันได้เคยเห็นนะ อันนี้เป็นผักบุ้งป่านะคะ เป็นผักบุ้งฝรั่งเนาะที่บ้านเขาเขาเอิ้นนะคะ เวลาเขาแก่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเขาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะตายนะคะ ซึ่งจะเหลือแต่ตอ ซึ่งตอเขาน่ะจะเป็นตอใหม่ที่แข็งมากๆ แล้วก็ กำจัดยากมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเกิดมาใหม่ทุกปีแล้วก็ เขาแพร่ระบาด ไวมากๆนะคะ เขาแพร่ขยายพันธุ์ไวมากๆนะคะ อันนี้คือผักบุ้งฝรั่งเนาะผักบุ้งป่านะคะ ฟืนนะคะเขาเจ้าก็เอาไว้หน้าหนาวเนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ เมื่อวานพากันไปซองเห็ด ได้เห็ดเหลือง4-5 ดอก แล้วก็ได้เห็ดเผิงหวานดอกเดียวนะคะป้าเห็ดซุปกินนะคะแซ่บๆเขาเจ้าไปได้หาไปค้อนมาเจ้าของไปได้กับบ่พอกินดอกค่ะพี่น้องจักเขาไปเก็บปลาจังไดนะคะ เบิ่งเขาเจ้าร่อนนะคะ เครื่องร่อน เป็นห้อยทางน้ำไหลลงมาจากเขานะคะสัตว์หินสัตว์หนังลงมานะคะ ของทางนะคะ ลงมาประมาณนี้ละกะน้ำก็จะไหลลงมาร่วมกันนะคะ ลงไปในแม่น้ำฟังนี่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ บริเวณน้ำท่วมที่อยู่ในเมืองนะคะเข้าเจ้าก็ยังปัดกวาดบ่ทันได้เรียบร้อยนะคะ หมายถึงว่าบ้านผู้ใดที่แบบว่าโดนน้ำท่วมนะคะแล้วก็บ้านอยู่นี่ส่วนมากเขาเจ้าจะมีห้องใต้ดินเป็นห้องเก็บของอย่างประมาณนี้แหละแล้วน้ำท่วมของพังเสียหายนะคะเขาเจ้าก็ต้องเอาของออกมากองมาอย่าง ของอันไหนที่เสียหายนะคะก็เอาออกมากองไว้นะคะ แล้วก็ซอยกันเคลียร์ซอยกันทำความสะอาด ตอนนี้ภายในเมืองนะคะก็ยังบ่ทันเรียบร้อยดีนะคะ อันนี้เขาก็มาถึง บ่อตกปลาแล้วนะคะ ซึ่งบ่อนี่เป็นบ่อขนาดน้อยนะคะเขายังไม่ได้เคยมาเนาะ แต่ว่าก็อยู่ใกล้แถวบ้านพี่ชายนะคะของป้าป๊าเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านลุงนะคะ นี่เพิ่นจะมีในโซนของร้านอาหารนำนะคะ เป็นการเฮาเป็นร้านอาหารเนาะเป็นบ่อตกปลามีกิจกรรมให้เด็กน้อยเล่นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันค่ะ กับพาลูกหลานมาเล่นเฮ็ดกิจกรรมนะคะวันหยุดเนาะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะป้าป๋า มา เดี๋ยวป้าป๋าจะจัดการนะคะ เวียงลงไปได้เลยแม่เอาก็ดีป้าป๋า ก็ดีนะ ป้าป๋าคือหมาในอิ๋วตัวใหญ่มาก ป้าป๋า เอาเดี๋ยว โยนลงได้เลยแม่พี่น้องอันโลหนึ่งได้นี่ ป้าป๋าใช่ไหม1 กิโลเนาะ จ๋าอยากบอกว่าป๋าบ้านนี่นะคะตกด้วยข้าวโพดนะคะนี่ เป็นข้าวโพดที่แกะออกมาจากกระป๋องนี่แหละนะคะ กินง่ายแท้เลี้ยงง่ายแท้ป๋าบ้านนี่กินข้าวโพดนะคะพี่น้องจ๋า เหยื่อเอามาตกปลาของเขาก็คือเป็นข้าวโพดค่ะ เอาแล้วนะโยนลงไปแล้วนะ รอสักแป๊บ จะได้หรือเปล่าป้าป้า อันนี้เป็นต้นหนอนต้นดวงนะคะเปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่งนะคะ ป้าป้าโอ้ป้าป้าคือหมาแต่ละ ว้า อันนี้ต่อไปจะเป็นเหยื่อข้าวโพดนะคะ ป้าป้าว่าบ่เคยตกเบ็ดนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกป้าป้าว่า ทั้งนู่นเพิ่นก็ได้นะคะนน เย้ ได้อีกแล้วป้าป้าป้า กินไว้มากๆค่ะ นี่3 โตแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่ง3 โตแล้วนะคะ มาได้1 ตัว เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดอาหาร <laughs> เดี๋ยว เขาตกได้แล้วเขาจะเอากลับบ้านก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเฮ็ดอาหารอยู่ในร้านอาหารนี่นะคะ แล้วก็นั่งกินอยู่ในร้านนี่ก็ได้นะคะ นี่ปลาที่เขาได้มานะคะ4 โตนะคะ
Also die Lachsforellen, der Pizza einer ist da unten da einer.
Na, ich hab mal den, wie hat der geheißen,
Wenn's nicht weißt, nicht? Die Lachs.
und ich hab den, hätte auch so aufgeschnitten, schau, wie halt am Tisch, so Ding und so. <laughs> Na, ohne den gerade noch.
โอเค อันนี้เป็นปลาที่เราตกได้เมื่อ กี้นะคะ
Ja, das ist der Walter. Juhu.
วาตา ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เป็น เหมือนเขา
Wasserfisch. Ja. Hat der Papa gefangen?
บาร์บีคิว ทอด เหมือนเขาทอดนะคะ ทอด แล้วก็จะมีอันเนี้ยกิน
Ja. Wenn ich essen. Ja, da hat er eins.
Mm.
ว้าอันนี้ตัวนี้1 กิโลนะคะ ทางนี้แล้วก็
Das ist lecker fotografieren.
ทำเหมือนกันนะคะ
Ja, die fliegen schon.
โอเคเนเซน
Essen!
บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะคะ แต่ยังมีคนมาตกปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะ โอเค โอเค น้องอเล็กบอกว่าบ่ให้แม่จ๋ากินน้ำนะคะ ปลาตัวหนึ่งเพิ่นจะกินคนเดียว เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักนะคะ บ่ให้แม่จ๋ากินน้ำ โอม่าไม่กินนะคะ เพราะว่าโอม่าบอกว่าสงสารปลานะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ จากที่เรากินข้าวกินปลาแล้วเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวจะไปดื่มกาแฟต่อที่บ้านลุงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งยานะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปถึงบ้าน บ้านเฮาฝนบ่ตก เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตัดหญ้าต่อในสวนนะคะ แล้วแม่จ๋าจะไปเก็บผักนะคะ ป๊าป๊านะคะ กับอเล็กตัดหญ้าค่ะ เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วฝนบ่ตกนะคะ อากาศกำลังดีเลยนะคะ อะไร ยังไม่เต็มลูกยังไม่เต็ม เดี๋ยวตัดอีกก่อน ถ้ามื้อไหนที่บ่มีแดดนะคะ แม่จ๋าก็จะบ่อยากเข้าสวนนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยตัวทากหลายมากๆค่ะ แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ หรือที่เขาเอิ้นว่าปลิงบกนั่นแหละ หลายมากๆนะคะ แต่ว่าถ้ามื้อไหนมีแดดนะคะ แม่จ๋าถึงจะเข้าสวนนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็ปล่อยให้ป๊าป๊าเบิ่งผักเบิ่งหยังไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วช่วงที่ฝนตกหนักนะคะ ผักนะคะ ของเราที่ปลูกลงกระถางนะคะ เราต้องเอาไปไว้ใต้ชายคานะคะ เพราะว่า เขาจะได้รับน้ำฝนมากเกินไปและเฮ็ดให้ผักของเราเขาจะตายนะคะ เบิ่งฟักทองลูกนี่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วช่วงเนี้ยฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อยเนาะ หญ้าก็จะยาวไวไวค่ะ งามไวคัก ต้องตัด 2-3 มื้อตัดเทื่อหนึ่งนะคะ หญ้านะคะ เพราะว่าเขายาวไวนะคะ อันนี้นะคะ เป็นกะเพราแดงค่ะ พอดีมีพี่คนไทยเพิ่นเอามาฝากนะคะ กะเพราแดงเพิ่นเพาะเมล็ดเองนะคะ พี่ฝนเพิ่นเอามาฝากค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นผักบุ้งที่แม่จ๋าปักชำนะคะ เบิ่งอันนี้นะคะ จักเขาเอิ้นหยังบ่แน่ใจนะคะ แต่ว่า ดกนะคะแล้วก็เขาเปรี้ยวนะคะ มีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ต้องเก็บไปกินกับพริกเกลือนะคะ นี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปกินกับพริกเกลือนะคะ ต้นเขานี่น้อยหนึ่งค่ะ นี่ แต่ว่าเขามีหนามนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะเวลาเก็บนะคะ หนามคมมากๆ ให้น้องอเล็กมาเก็บเพิ่นบ่เก็บนะคะ นี่ กินกับพริกเกลือแซ่บค่ะ เปรี้ยวคัก เปรี้ยวคือบักยม เปรี้ยวคืออันบักเหมาบ้านเฮานะคะ จอดกินกับพริกเกลือนะคะนี่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บไปกินกับพริกเกลือ แค่นี้ละเดี๋ยวอยากค่อยมาเก็บเอาใหม่เดี๋ยวกินหมดเนาะ อันนี้เป็นจักรยานหน่อย เป็นจักรยานหน่อยปลูกผัก ปลูกดอกไม้
Ja.
ป๊าป๊าตัดหญ้าแล้วแล้ว อันนี้เป็นแรดิชนะคะ ที่แม่จ๋าปลูกลงไปในแคลม่วงนะคะ เขาบ่โตให้นะคะ เขาบ่เป็นหัวให้นะคะแม่จ๋าก็เลยถอนเขาทิ้งนะคะนี่ เป็นแรดิชเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาจะคุ้มนะคะ แคลเขาจะคุ้มนะคะ เสร็จแล้วที่นี่แม่จ๋าจะตัด แคลม่วงนะคะ เพราะว่าใบเขากำลังอ่อนๆนะคะแม่จ๋าจะตัดแล้วก็เอาไปแช่ฟิตไว้ไว้แต่กินหน้าหนาวเนาะ อันนี้ก็เป็นแคลเขียวนะคะนี่ แม่จ๋าก็จะตัดเขานะคะ ไปแช่ฟิตไว้นะคะ ไว้แต่กินหน้าหนาวเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเขากินบ่ทันนะคะเขาก็จะปล่อยให้เขาใหญ่เขาแก่ไปเนาะ ก็ค่อยๆเก็บกินเอาค่ะ